สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ ไมโครโฟน ยี่ห้อ Shure นะครับ ตัว รุ่นใหม่เป็นซีรีส์ MOTIV MV ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ มาแกะกล่องกันเลยครับ สำหรับ MV ห้าสิบเอ็ด นี้นะครับ ผมซื้อมาจาก อินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็ส่งมา ทีนี้พอแกะมานี่ ก็จะเจอ ตัวกล่องนะครับ หุ้มพลาสติกอยู่ แล้วก็ ทำการตัดมันออกครับ อันนี้ก็จะมี เอกสารจากที่ผม สั่งซื้อมานะฮะ <coughs> อ่า ออกมาแล้ว อ่าครับ Shure MV ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจาก ตัว เอ็ม วี ห้า นะครับ ทีนี้เรามาแกะตัวกล่องของมันนะฮะ ก็กล่องกล่องเป็นกล่องกระดาษนะครับ กล่องกระดาษบางบางไปนิดนึง ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นะฮะ นี่แล้วข้างในก็จะเป็นกล่องอีกทีหนึ่ง อันนี้เราวางกล่องไว้ก่อน สำหรับพอเปิดกล่องมานะครับ ก็จะเจอพวกคู่มือต่างๆนะฮะ ก็จะมี คู่มือ ตัวรับประกันนะครับ เป็น user guide นะครับ ก็วางไว้ พลิกดูไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ไปดูในกล่อง อ่า พระเอกของเรา อยู่ในกล่องแกะตรงไหน แกะตรงไหนวะ อ๋อ เจอละ อ่าฮะ แกะออกมา แกะให้ครบครับ อ่าฮะ พระเอกเรานอนรออยู่แล้วครับ ดึงออกมาครับ วางไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นพวก เคเบิลต่างๆครับ สายต่อ ก็เป็นสาย มีให้มาสองสายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ขั้วไว้ต่อกับ ตัวฐานนะครับ ตัว kickstand ของมัน อันนี้ก็เป็น สาย Lightning ครับ เอาไว้ต่อกับ อุปกรณ์ Apple ส่วนอันนี้เป็น ยู เอส บี ครับ ก็คือจะมีตัวเหมือนเป็น mini ยู เอส บี ที่เสียบเข้าตัวไมโครโฟนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีให้สองแบบเป็น ยู เอส บี เอาไว้เสียบกับ พี ซี หรือไม่ก็ Mac นะครับ อีกอันนึงก็เป็น Lightning อันนี้ไว้เสียบ iPod iPad iPhone ได้เลยโดยตรง อันนี้ก็เป็นตัวน็อตที่ผมบอกเมื่อกี้ ส่วนนี้ก็ตัว MOTIV MV ห้าสิบเอ็ด น้ำหนักใช้ได้เลยครับ ถือว่าหนักพอสมควร ทีนี้เอามันออกมาจากถุงพลาสติก หนักนะครับ ได้อ่าทีนี้ก็มาดูโดยรวม คืออ่าด้านข้างเนี่ยก็จะไม่มีอะไรให้ปรับนะครับ kickstand เอามาวางเสร็จด้านหลังเนี่ยจะมีพอร์ตอยู่สองพอร์ตเท่านั้น ก็จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อนะครับ กับอีกพอร์ตหนึ่งก็จะเป็นไมโครโฟนเอาไว้มอนิเตอร์นะครับ ข้างหน้าก็จะมีปุ่มโหมดปุ่ม power ต่างๆครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมนะครับ ส่วนสำหรับเสียงเนี่ย เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูในโอกาสต่อๆไปนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ